บัมเป็นพิธีบัมเป็นพิธีบัมเป็นพิธี
ไอ้กูไม่เข้าวงบัมนะ
เขาบัมซีวิกเขาบัมซีวิก
ฟรีไม่ฟรีฟรีพี่โจขนาดแหละ
เขาเน้น
พี่รอดูผมว่าฟรีใช่ผมฟรีจริงรอดู
ยื้อไว้ก่อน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 
ซีวิกเราอยู่ใกล้ๆซีวิกไว้เผื่อเผื่อเราไปซี
ข้างข้างหลัง เจ พี จี มันมีคันนึง
ผมว่าผมฟรีไว้พี่เอาจริง
มามามา
มีคันนึง
มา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 อยู่ใกล้ๆซีวิกไว้
แต่ฟ้าเข้าใกล้สิ
เน้นห้าพยัคฆ์เน้นซีวิกแดงห้าพยัคฆ์เน้นซีวิกแดง
ซีวิกแดงมีด้วยเหรอ
เฮ้ยใช่เป็นรถ
ไอ้จีมีจีมีรถสีสีส้มโดนหนักแล้วนะโดนโดนอาสามชนไปเยอะอยู่เหมือนกัน
ซีวิกจะพังแล้วซีวิกจะพังแล้วถ้าเขาเซอร์ไพรส์ด้วยการยิงปืนใส่เราล่ะ
เขามีแต่สติ๊ก
ไม่ต้องไป
ของผม
บัมแค่ไม้เดียวพอบัมแค่ไม้เดียวพอ
ข้างล่างซีวิกอยู่ข้างล่างมารวมลงมารวมซีวิกซีวิกอยู่ข้างล่างมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
จะพังมามารวมตรงซีวิก
รวมรวมรวมซีวิกนะซีวิกเรารวมซีวิกเรารวมซีวิกเรา
รถซีวิกนะซีวิกอะไรวะ
คือเอาจริงยังไม่เห็นซีวิกเลย
มาพี่ซีพี่ซีไม่ต้องดิ้นลงไปพี่ซีพี่ซีดิ้นอยู่ข้างบนที่อย่าอย่าดิ้นลงไป
กบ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 
เอาสุบผมไว้นะครับ
คนไว้พี่
ซีวิกอยู่ตรงไหนวะ
เป็นซีวิกนะเรารอตรงซีวิกเขาจะลงอ่ะ
ปาปามามาตรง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 ซีวิกมาตรงซีวิก
ซีวิกอยู่ตรงตรงสะพานตรงสะพาน
จะพังแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
โอเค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 รวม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 
ลงมันกรุ๊ปลงมันกรุ๊ป
รวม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 พังแล้ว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 พี่พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
รถซีวิกรถซีวิกรถซีวิก
อย่าลืมล็อกรถนะ
รถซีวิกรถซีวิกล็อกรถด้วย
ลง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 
ชาร์ติ้งนะใช่ไหมชาร์ติ้งนะ
จิมมี่ล็อกรถจิมมี่ล็อกรถจิมมี่ล็อกรถ
เราตกเราเห็นเปล่า
พี่ป๊อปยิงอยู่พี่ป๊อปยิงอยู่เห็นป่ะพี่ป๊อปยิงอยู่เห็นป่ะ
เขาตกเขาตกไป
เขาตกเขาตกไปซ้ำไปซ้ำ
ไม้นำมาดิไม้นำมาดิเร็วหน่อยเร็ว
โดนยิงล่วงโดนยิงล่วง
เอาไม้พูด
ไปเลยเร็ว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 ค่อยๆเล่นไปไป
ไปเลยนะออกไปเลยนะออกไปเลยนะออกไป
ยากอยู่
เขาลงซ้ายมือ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 
ไม่ข้าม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 ไปไม่ข้ามไป
ว่าละ
ออกไปออกไปเอาเพื่อนออกไป
มาช่วยหน่อยดิมาช่วย
เอ้า
มาใจเย็นมาใจเย็น
ว่าละ
ลงเขา
ว่าละ
เล่นหน่อยมาเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ถือโซ่ไปเล่น
เล่นเป็นกรุ๊ปหน่อยเล่นเป็นกรุ๊ปหน่อย
เล่นเป็นกรุ๊ปหน่อย
ว่าละ
เล่นเป็นกรุ๊ปหน่อย
หนึ่งหัวจีเป็นหนึ่งหัวแค่นั้นแหละ
ใจเย็นใจเย็นหาเพื่อนเถอะหาเพื่อนก่อน
ฟรีจัดเฮ้ยเฮ้ยผมต้องลบคำสบประมาทเว้ยไม่ได้เว้ยแม่งฟรีจัดเลย
เฮ้ยมึงมึงเกี่ยวศพเขาดิมึงเกี่ยวศพเขาด้วยดิเขาลงขวา
เอาศพมือถือศพเขาไปด้วยดิชุบอะเขาชุบเขาชุบตัวนึงอะ
ดูดู
จับศพกันด้วยจับศพจับศพด้วยจับศพด้วยจับศพด้วยเพื่อน
เล่นเล่นดีดีดีถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือศพเขาไว้ก่อนถือศพเขาไว้ก่อน
เว้ย
วางที่โล่งๆอ่ะศพวางที่โล่งๆอย่าไปวางตรงรถ
โอ้ยเฮีย
พี่ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยทองสุกชุบเพื่อนหน่อย
เอาศพเขาออกมา
ห้าพีชูเพื่อนด้วยห้าพี
กูไม่ติดอีก
ห้าพีชุบเพื่อนด้วยห้าพี
กูไม่ติดอีก
เด้งศพหน่อยเด้งศพหน่อย
ชุบไม่ติดอีก ทองสุกทองสุกชุบเพื่อนหน่อย
ชูชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยดิ
ทองสุกชุบเพื่อน
แม่งเอ้ยฟรีจัดฟรีจัด
ห้าพีเอาเพื่อนด้วย สวยพี่กุมุอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ทำไมมันอุ้มไม่ติดวะ
ดูดูศพเขาด้วยดูศพเขาด้วย
สวยแล้วไง
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
สวยแล้ว
เขารีเพื่อนเขาจะรีเพื่อน
เอ้ยเอ้ยถงถงออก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 ดินดินดินมาตรงกำแพงดิ
ตีแปดตีแปดไอ้
ชนอยู่ชนอยู่ชนอยู่
จุ่มศพเขาไว้ครับศพเขาไว้
เล้งชนพี่เล้งชนพี่เล้งชน
อุ้มมาอุ้มมาไปอุ้มมา
เอ้ยทองสุกทองสุกชูเพื่อนอีกชูเพื่อนได้ทองสุก
เป็นมีดให้หมดเลยเป็นมีดให้หมดเลย
โอเค
สวยพี่สวยสวยอุ้ม
ปกติน้องเล่นไป
เก็บไว้บนมือเดี๋ยวคนเดียว
ครับพี่เครู้เรื่องรู้มือจัดอะ เปิดมาหัวมุม
เบอร์กับที่รถที่เบอร์
ซ่อมรถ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 
ตายตาย
มีดเล่นไม้ออกดิ
สวยจบอุ้มมาอุ้มมา
คนไม่พอ สิบสามต่อสิบห้ามั้ง
พี่แบงค์อยู่ไหนอ่ะ
แต่ว่ารวมกันง่ายมากแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตาย เสียจริงเสียจริง
นี่อยู่นี่น้องอยู่นี่
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเสียจัด